ตะเว็นกำลังโผล่ครับผม เป็นบรรยากาศที่ชิลๆนะครับ อยู่ทุ่งนา สุดยอดครับ เป็นบ้านสวนนะครับ ทางกุดชุมยโสธรครับ <coughs> กาแฟยามมื้อเช้าครับ <coughs> พาพี่น้องไปเบิ่งครับผม พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้านะครับ บ้านสวน แล้วพาพี่น้องไปเกี่ยวปลาครับ ไปครับ ตัวนี้เป็นนอกซานนะครับ นอกซานบ้านเฮา นอกซานนะครับ บ้านนอกซานเนาะ <laughs> หม่องนั่งเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังโผล่ครับผม ลอดใต้ต้นไม้ขึ้นมานะครับ สวยงามครับ นี่คือบรรยากาศบ้านนาบ้านเฮามันเอาไป <laughs> โอ้ สุดยอดครับผม อยู่ใต้ชายคานี่เด้อนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปตารางครับ ลงบันไดไปครับ อันนี้คือทางไปบ่อน้ำครับ บ่อน้ำเลี้ยงปลานะครับ ให้พี่น้องชมทางนี้ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังโผล่ครับ อันนี้คือบ้านสวนเฮานะครับ บ้านสวน ทำเราไว้ที่พักผ่อนหย่อนใจครับผม นี่ครับ มีหม่องจอดรถนำนะครับ ด้านล่างนะครับ หม่องจอดรถด้านล่าง มีบันไดขึ้นทางด้านนี้นำนะครับ ตอนนี้จะมีบันไดขึ้นนำสักพักหนึ่งมันเอาไปนะครับ <coughs> ตอนนี้มีบันไดมาพักหนึ่งครับ บันไดพักหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาอาหารครับ เกียปลานะครับ ส่วนข้างบันไดก็จะมีการปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ปลูกต้นไม้ไว้ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำครับผม ที่พี่น้องเห็น อันนี้จะเป็นต้นบักฮุ่งครับ <laughs> ปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้นะครับ มีบักฮุ่ง มีบักพร้าวนะครับ ในห้องน้ำครับ ลักษณะห้องน้ำ พื้นที่จากห้องน้ำเฮาบ่ไกลเด้ครับ นี่ครับ ประมาณ 3-4 เมตรนี่แหละนะครับ จากบ้านสวนเฮา นี่คือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับท่านใดอยากจะเฮ็ดนะครับ เป็นบ้านที่น้อยๆ บ้านพักตากอากาศว่าทั่วไป <laughs> นะครับ หม่องนี้คือหม่องเลี้ยงปลาครับ หม่องชมนะครับ พาพี่น้องไปเกียปลาบ้างครับผม อาหารเกียปลาครับ โอ้บรรยากาศดีครับผม ถ้าเห็นคนมาก็เริ่มแตกมาแล้วเด้ครับ แล่นยาวๆมาแล้วนะครับ พี่น้องเกี่ยวปลามั้งครับ ปลาหลายๆครับผม โอ้ยไปลูก เกี่ยวอาหารยามมื้อเช้ามื้อแลงครับ นี่ครับปลา มีปลา ปลานิล ปลานิลปลาไนปลาตะเพียนนะครับผม เป็นปลากินพืชครับ นอกนั้นก็เฮ็ดนา ปลูกต้นไม้ปลูก พืชผัก นะครับบริเวณรอบขอบบ่อขอบสระนะครับในบ่อเราก็เลี้ยงปลา นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศบ้านสวนในมื้อเช้านะครับที่ บ้านนาเฮาบ้านสังฆอนนะครับใต้ยศทวีรีสอร์ทใต้ปั๊มปตท.อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ เป็น บรรยากาศชิลๆยามมื้อเช้านะครับสำหรับ หลายๆท่านที่ชื่นชอบธรรมชาตินะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้เด้อนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ